<coughs> ก็เหมือนไปเมื่อวานนี้แหละ ก็เจตนาก็จะไป ดูนั่นแหละว่า พระที่ พูดว่า เรานั้นเป็น พระที่ไม่สมควรกราบไหว้นั้น แล้วอย่าให้ มาพักวัดนี้วัดนี้ไม่รับ จู่ๆองค์ท่านก็เสียชีวิตลง มาเฮามันก็ถลกหนหูไม่ใช่อะไรหรอก เราเป็นพระนี่เป็นสมณเพศนี่มันทำไมจึงพูดอย่างนั้นมันไม่สมควรด้วยเหตุด้วยผล เพราะว่าวัดวารามนั้นเราก็ต้องดูด้วยผู้ทรงธรรมทรงวินัยมาไหม อย่าเอาทิฏฐิมานะมาวัดกันทีว่า ก็เลยเข้าไปในวัดแต่ไม่ได้ไปพักที่วัดนั้นหรอก ก็ขึ้นไปพักกับครูบาอาจารย์อยู่ข้างบน อ๋อลืมชื่ออาจารย์ชื่ออะไรเหรอ ชื่ออาจารย์อะไรเหรอ อยู่ข้างบนนั่นนะ ฮะ อาจารย์จิต อาจารย์สันติ ท่านพระอาจารย์สันติ ท่านดีมากนะ น่ากราบน่าไหว้น่าเคารพเลื่อมใส ไปเมื่อวานนี้ แล้วก็ ถามโน่นถามนี่ เราก็พูดให้ฟังในสิ่งที่ สมควรที่จะพูด เนี่ยสักพักหนึ่งกำลังธรรมะกำลังขึ้นพอดีท่านว่าท่านหิวหมากว่าไง <laughs> ก็เลยหยุด <laughs> ก็ ยกไว้เนื้อเก้าเนื้อกระหม่อมนะพ่อแม่ครูทุกรูปไม่นะเป็นงั้นแหละ เราไม่ได้ไม่มีทิฏฐิมานะใดๆเนี่ยทิฏฐิมานะเราไม่มีมีแต่ใจที่บริสุทธิ์แค่นั้น เราก็มีแต่ธรรมะโดยถ่ายเดียวเราไม่มีทางโลกเข้าไปเจือปน เราพูดด้วยใจที่บริสุทธิ์นะ พูดให้ผู้ที่กำลังที่จะกระตือรือร้นในมรรคในผลอยู่ ได้ขวนขวาย หรือได้ฮึกเหิม ในเจตนาที่จะฆ่ากิเลสทำลายภพทำลายชาติเราก็คิดของเรา มันต้องฮึกเหิมไม่งั้นไม่ได้ ไม่งั้นมรรคผลก็ไม่เกิด เพราะเราเป็นมาก่อนไง ท่านก็เลยว่าโอ้เป็นอุปนิสัยเดิมๆที่มันต่อกันมาว่า มันก็เป็นเหมือนของท่านพูดนั่นแหละจะมีนิสัยเดิมๆมา นี่ถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ก็ขอตายซะอันนี้ไม่เหมือนหมู่เฮานี่นะ ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็จะตายตามป่าตามเขารูปเดียว ถ้ายังไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ก็ขอตายซะนี่แต่ลองนี่นะ เอาโสสุดเอาสัจวัตเลยเราไม่เหมือนหมู่ พูดให้องค์ท่านฟัง ช่วงเช้าก็เลย ลงมาข้างล่าง แต่เจตนาว่าจะไปข้างล่างนั่นแหละ แต่ว่าก็หาที่พักค้างคืนซะก่อน อยากจะดูนี่ว่าพระที่วัด วาอารามที่เป็นสายป่านี่ ทำไมเป็นอย่างนั้น ทั้งที่มีในอำเภอ วังทองนี่มี พระธรรมยุทธ์อยู่เพียง2 วัดแค่นั้นน่ะ นั่น แล้วทำไมจึงมีกิริยาท่าทางที่น่าเกลียดมันไม่ อาย วัดวาอารามอื่นเขาหรือที่เขามีเยอะเต็มอยู่นั่น เราจะไปพักที่ไหนเราก็ไปพักได้ในแถวนั้นน่ะ วัดวาอารามไหน แต่รูปแต่ละองค์ท่านก็เปิดรับ ให้เราพักตลอดที่เราผ่านไปผ่านมา อันนี้ทำไมเราจึงทำกิริยาท่าทางน่าเกลียด และไหนว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกไหนว่าเป็นครูเป็นบา ใช่ไหมนะมันจะสอนสรรเสริญโลกได้ยังไง นั่นมันก็ทิฏฐิมานะนั่นเองนั่น ก็ความไม่พึงพอใจคนอื่นแต่ทำไมพวกเธอจึงไม่พึงพอใจตัวเองบ้าง เราก็เลยอยากจะไปเห็น ว่าเมื่อครูบาอาจารย์รูปนั้นท่านคิดอย่างนี้ แล้วลูกศิษย์ลูกหาจะเป็นยังไง พ่อนึกถึงตอนของพ่อ เราก็อยากจะเห็น ว่าหมู่คณะจะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่ หรือว่าแตกแยกสามัคคีเพื่อลาภสักการะเพื่อความสรรเสริญเยินยอก็แค่นั้นนะ คนอย่างอื่นเราไม่เข้าไปก้าวก่ายต่อลูกนั้น เพราะเราถือว่าทุก พระทุกรูปนี่ถ้าเจตนาบวชมานี่บวชมาด้วยความแต่ความจริงต้องเป็นผู้ที่ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ ไม่ได้ถือทิฏฐิมานะของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสายบ้านสายป่าหรือสายนิกายหรือธรรมยุทธ์ หรือนิกายไหนก็ตามก็ขอให้ทรงธรรมทรงวินัยซะ แต่แยกสามัคคีกันก็เพื่ออะไรล่ะนั่น จะเป็นธรรมยุทธ์ก็คือทรงธรรมทรงวินัยจะเป็นมหานิกายก็คือทรงธรรมทรงวินัย ก็เป็นพ่อผู้เดียวกันผู้เลิศในไตรโลกธาตุพระผู้พิชิตมารก็คือพุทธเจ้านี่พวกเรามันบ้ากันเอง เดี๋ยวก็บอกว่านานาสังวาสคือแตกแยกสามัคคีกันเอง ถ้าเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองในพ่อของตัวเองทุกอย่างมันก็จบแค่นั้นเอง ก็เลยอยากเห็น อะไรผู้ปั๊บไปเลยเมื่อวานนี้ก็เรื่องนี้แหละเราก็อยากจะเห็น แต่ก็ดี เพราะว่าพระที่ของท่านที่อยู่นั้นท่านก็ไม่ทราบท่านไม่รู้ รู้แต่ว่าทำไมลูกอ้อมนี่จึงไม่มา ทั้งที่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ตลอดว่างี้แหละ แล้วทำไมระยะหลังจึงห่างไปผมก็เพิ่งทราบวันนี้แหละมันก็ว่างี้แหละ เขาก็เลยพูดให้ฟังเป็นบางเรื่อง เจตนานั้นก็คือไม่อยากจะเห็นสมณเพศด้วยกันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีสิ่งอื่นนะพ่อนี่นะ ทุกรูปต้องเอาพระวินัยเป็นใหญ่ ถ้าไม่อยู่ในธรรมในวินัยค่อยว่ากันในภาย หลังต่อไปในเมื่อได้คุกคีกันแล้วค่อยว่ากันใหม่ดี เพราะว่าที่พักที่อาศัยนั้นก็คือถวายแล้วซึ่งสงฆ์มาจากที่ทั้งสี่ภิกษุมาจากที่ทั้งสี่ ไม่ได้ว่าถวายเพื่อตัวเอง แล้วตัวเองจะเป็นพระที่งี่เง่าได้ยังไงใช่ไหมล่ะ นี่เราก็เข้าไปดูพาลูกเข้าไปดู ก็นั่งพักอยู่พักหนึ่งก็พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ฟังสักพักหนึ่งก็เลยพากันออกมา ในที่เผา ครูบาอาจารย์รูปนี้ก็ยังอยู่ที่เก่าอยู่ยังไม่ได้รื้อไปไหน มีรุก็ยังอยู่ ผ้าที่ปิดที่กั้นที่อะไรก็ยังอยู่ปกติ อันนี้ก็แล้วไปแล้ว พอเราก็รู้แล้วว่าเป็นไหน ถ้าสมณะเพศที่แท้จะไม่มีอย่างนี้ไง นั่นเราต้องเปิด ใจให้มันกว้างถ้าไม่ดีค่อยว่ากันภายหลังดี ต้องให้รู้กันใจก่อนคุกคีกันใจก่อนจะรู้เห็นกันใจก่อน ถ้าไม่ทรงธรรมทรงวินัย ค่อยว่ากันใหม่ภายหลัง ก็ต้องเปิดให้เขามาเขาอยากพักก็พักกันก่อนที่ ก็ต้องดูแลกันโดยธรรมดีเพราะพระจะไปพักที่ไหนล่ะไปพักที่บ้านเหรอนั่นนอกจากเขาจะถือธุดงควัตรอยู่ป่าช้าเป็นวัดอยู่ป่าเป็นวัด ไม่เข้าชายคาบ้านอีกนั่น อยู่ป่าเป็นวัด การว่าที่เข้าชายคาไม่มีอีกแล้วนั่นก็แล้วแต่ที่เจ้าองค์ท่านก็ที่จะทำเอา แล้วก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายธุดงควัตร13นั่นยกไว้เนื้อก็เนื้อกระหม่อมเพราะเป็น ทางที่จะประหารกิเลสได้อย่างรวดเร็ว เป็นมรรคที่จะประหารกิเลสได้อย่างรวดเร็ว เป็นระเบียบที่จะประหารกิเลสได้อย่างรวดเร็วก็คือธุดงควัตร13เพราะเราทำมาก่อนนั่นน่ะ ทุกข้อนี้ทำมาก่อนทั้งนั้นนะ ตัวนั้นมันจะเข้มงวดกว่าขันในเรื่องศีลให้มันรัดกุมเข้าไปอีกรัดกุมเข้าไปอีกเพราะผู้หวังมรรคหวังผลอยู่นะ อันนี้มันเป็นทิฏฐิมานะต่างหากนะ พอเราไปดูแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะมีอะไรที่ว่า เรียกว่าไอ้ทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองได้ มันก็ต้องดูแลกันที่ใช่ไหมล่ะลูกนั้นไม่ว่านิกายไหนนิกายไหนก็คือธรรมคือวินัยอันเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้า พระองค์เดียวที่เป็นศาสดาของเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นศาสดา แล้วพวกเราบวชมาก็เพื่ออะไรก็เพื่อละเพื่อวางไม่ใช่เหรอนั่น ไม่ได้บวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลสนี่อันนี้ก็บวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลสมันก็มีแต่ทุกข์ยากลำบากต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนั่น ก็หาครูบาอาจารย์ที่จะให้วัตถุติกากราบไหว้ได้ยากมากที่สุดที่นั่น นี่เราไม่ได้ไปเข้าก้าวก่ายใครหรอกลูกนั่นแต่พ่ออยากจะให้พระ สำนึกตึกตองให้ดีให้มันสมเหตุสมผลบ้างสำนึก ดูตัวเองบ้างสำเนียกดูตัวเองว่าบ้างว่าเราอยู่ดีกินดีเพราะใคร เดี๋ยวนี้เราบวชมา ตามหลักธรรมหลักวินัยหรือไม่ ใครคือศาสดาใครคือพ่อใครคือแม่ของเรา ไม่ใช่ว่าเอาสายนั้นสายนี้ครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วเป็นการแตกแยกสามัคคีกัน หากแม้นจะเอาครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้สายนั้นสายนี้ก็ขอให้ทรงธรรมทรงวินัยเถิดนั่น ก็ไม่ได้ไปว่าอะไร อันนี้สายนี้ครูบาอาจารย์ผมพาทำมาอย่างนี้นั่นเห็นไหมล่ะ ก็เหมือนประกาศ จาบจ้วง หลักธรรมหลักวินัย ก็เหมือนประกาศทำลายพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เอาครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เป็นศาสดาแทน มันหากผิดธรรมผิดวินัย นั่นนี่พ่อเอาความจริงพูดนะเพราะไม่แคร์ใครในไตรโลกธาตุนี่ ไอ้พูดนี่เราต้องการความสามัคคีในหมู่คณะ ไม่ใช่ว่าเราจะพูดแล้วก็เพื่อว่าให้แตกแยกสามัคคีกัน เราพูดเพื่อความสามัคคีในหมู่คณะในอุบาสกอุบาสิกา ในพุทธศาสนาแห่งนิกาย ต่างๆที่แตกแยกสามัคคีกันเพื่อต้องการให้รวมกันโดยที่ธรรมที่วินัยโดยถ่ายเดียว ไม่ใช่ว่าจะแตกแยกสามัคคีกันสายนั้นสายนี้แล้วจับจ้วง หลักธรรมหลักวินัย เหมือนกับทำลายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วพวกเธอจะได้อะไรล่ะ ได้ไปได้ผีคลองใจใช่ไหมนั่น ได้นรกมหาเวจีคลองใจใช่ไหมนั่นเรื่องของเรื่องมัน ผู้ที่ทำก่อนก็คือใครก็คือพระ ผู้ที่จมอยู่ในมหาเวจีนรกพระเทวทัตนู่น เราจะไปทำที่เราก็รู้อยู่นี่ จะพระจะครูบาอาจารย์รูปไหนรูปไหนก็ให้มีธรรมมีวินัยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่มันถึงถูกถึงต้องนะ พอเราเอา ธรรมวินัยออกมาเผยแผ่นะก็เวกันเข้ามาเวกันเข้ามาก็ว่าเราผิดทั้งนั้นว่าเราผิดทั้งนั้น ลูกลองนึกตึกตองดูนั่น ออกไปเมื่อวานนี้ก็เรื่องนี้แหละ มันเป็นอะไรกันนะกันหนา ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นเฉลือเธอนั่นเลิศกว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เฉลือ นั่นจึงจับจ้วงหลักธรรมหลักวินัย จึงมีทิฏฐิมานะเกิน ครูเกินบาที่สั่งสอนทั้งที่ครูบาอาจารย์สอนให้ละทิฏฐิมานะแต่พวกเธอกลับมีทิฏฐิมานะเกินหลักคำสอน นั่นมันไม่ถูกลูกนั่น เราก็อบรมบ่มนิสัยอยู่นิดหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้นั่นเราไม่อยากเห็นหมู่คณะ สหธรรมิกครูบาอาจารย์แตกแยกสามัคคีกัน ใช้ป่านี่มีแค่สองจุดนั่นน่ะที่วังทองนั่นน่ะ ธรรมยุทธ์นั่นมีแค่นั้นนอกนั้นก็มีมหานิกายมหานิกายก็องค์ท่านก็ยังดีกว่านั่น หรือเป็นระเบียบเป็นวินัยอะไรที่เราไปพักนั่นที่วัดข้างๆกันไอ้ที่วัดใกล้ๆกันนั่น ที่เลยลงมา ที่ก่อนที่ถึงบ้านอ้อมนั่น ก็เห็น แต่ละรูปแต่ละองค์ท่านก็จัดระเบียบในวัดวารามก็ไม่เห็นว่าสกปรกโสโครกอะไร ก็พออยู่พอไปพอถูพอไถพอมาพอไปพอมาก็ตามปฏิภาษาผู้มีปัญญาแค่นั้น มันก็แล้วแต่นี่เราก็ไปเข้าไก่แต่ขอให้เข้าใจซึ่งกันและกันในการอยู่ร่วมกัน อันนี้เราโหเราได้ยินในคำพูดแล้วมันแสลงหูไม่ใช่อะไรหรอก พระรูปนี้มาไม่รับว่า เป็นพระที่ไม่สมควรกราบสมควรไหว้ นู่นไปกราบไหว้พระพ่อแม่ครูเราก็มีเยอะออกมาซะ นี่มันไม่ถูกทางแล้วมันไม่ถูกต้องแล้วนั่น ไม่ถูกทางไม่ถูกต้องที่ไหน นี่ลูกเข้าใจไหม ไม่ถูกทางไม่ถูกต้องที่ไหน ก็ทำวินัยมีอยู่ก็เอาทำวินัยเป็นใหญ่ไม่ใช่เหรอแล้วเจ้าอะไรเป็นใหญ่ล่ะ เราก็อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยไม่ได้อยู่กับสายนั้นสายนี้นี่นั่น สายนั้นก็คือสายธรรมสายวินัยสายใจที่บริสุทธิ์นี่เพื่อมรรคเพื่อผลนั่น อันนี้โอ้โหหาแต่เรื่องกันมันก็ไม่ถูกนั่นน่ะ ก็ไปดูวัดวารามเหมือนแค่นั้นนะ แต่แกก็คิด องค์ท่านก็คิดว่าเราจะพักนะเมื่อวานนี้นั่น จะไปหาที่พักที่อาศัยให้เราเราก็บอกว่าเราไม่พักเรามาอยู่แค่นี้เรามาพูดให้ฟังในบางสิ่งบางอย่างในเรื่องที่สมควรที่จะรวมตัวกันซะ มีละอายตัวเองหรือ ศาสนาอื่นศาสดาอื่นเขาจึงดีกว่าเห็นไหมล่ะเขากำลังจะทุบหัวเรากินนั่น อย่างนี้พวกเธอนี่แตกแยกสามัคคีกันสร้างวัดวาอารามเพื่อการอยู่การกินที่ดีแล้วบอกว่าวัดนั้นไม่ดีวัดนี้ไม่ดีทำไมพวกเธอจึงไม่เอาธรรมวินัยเป็นใหญ่ ใช่ไหม ธรรมวินัยเท่านั้นที่เลิศที่ประเสริฐนั่น จะไปสร้างสำนักที่ไหนก็ตามก็เอาธรรมวินัยเป็นใหญ่ไม่ใช่หรือเพราะเราเป็นศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้า แล้วจะเอาเปรตและผีอะไรเป็นใหญ่ล่ะจะเอาพระเทวทัตเป็นใหญ่หรือไง ถนนหนทางที่เข้าไปก็ มันก็เป็นสถานที่ที่สงบงบเงียบดีก็สมควรที่จะภาวนา แต่ว่าทำไมจึงหลบไปไม่ภาวนา ใช่ไหมล่ะ จึงหลบไปเพื่อสั่งสมกองกิเลสนะ ยกไปพ่อแม่ครูที่อยู่บนภูเขาโน่นที่ไปพักกับองค์ท่านนั้นองค์ท่านเนี่ย เป็นพระผู้ที่สมควรที่จะกราบที่จะไหว้นั่น แต่ว่าข้างล่างนี้เนี่ยโอ้มันก็อยู่ยังไงนะ ก็ไม่ได้อยู่ไกลกันนะลูกนั้นแต่ว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นล่ะ แต่แยกกันเป็นสองตำบล แยกกันเป็นสองตำบล เห็นที่พักที่อาศัยนี่ ก็ดีนะข้างบนนะของพ่อแม่ครูข้างบนนี่ นี่ท่านอยู่นี่ท่านอยู่บึงสัมพันธ์นี่ ก็นึกว่าท่านอยู่ที่ไหนอยู่ที่วิเชียรบุรีอยู่ที่บึงสัมพันธ์อยู่ที่บึงสัมพันธ์ อยู่ที่แถวนี้แหละแถวนี้ท่านก็เลยเป็น คนกึ่งอีสาน กึ่งอีสานกึ่งไทย ก็ลองนึกว่าจะเป็นคนไทย เฮ้ยแต่ว่าไปเจอเนี่ยนะ พระรูปนั้นอยู่ที่อมก๋อย อยู่บ้านอะไรนะก็เลยแถวแม่ลาหลวงแม่ลาน้อยนี่ ได้ไงนี่นะ แถวนั้นแถวปิตุกีเนี่ยท่านรู้จักหมดด้วยนั่น ก็ว่าไปอยู่แถวนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอาให้มันจริงมันจังนะ แล้วก็กลับไปโปรดแถวอมก๋อยหน่อย เขาเดินไปปีพุทธศักราช 2550 ปีพุทธศักราช 2549 โดน เขาถุยน้ำลายใส่จนผ้าจีวรเราเปียกหมดแล้วว่า ลำบิณฑบาตไม่ได้สักปั้นขากลับออกมาก็ เลยมี ชาวพุทธอยู่คนหนึ่งเขาก็เลยใส่บาตรให้ ปั้นหนึ่งพอได้ มีแรงที่จะเดินข้ามภูออกมาครับว่า แล้ว โยมคนนั้นเขาก็พูดให้ฟังว่าที่นี่ไม่มีชาวพุทธหรอกมีแต่ชาวอื่น มีอัน ฉันอยู่จุดเดียวแค่นี้แหละครอบครัวเดียวเท่านี้แหละว่างี้นะ นั่นก็เลยพาลูกพาหลานไป แทนโทษแทนบุญคุณที่เรากลับไปสู่อมก๋อยปีนั้น ทีนี้ก็เลย มีพระที่จากอมก๋อยมาบอกกับองค์ท่าน เมื่อวานนี้ก็เลยพ่อก็เลยได้คุยกันนิดหนึ่งนั่นแหละพ่อก็ไม่ได้คุยมากกันนะ ได้คุยนิดหนึ่งก็เลยบอกว่าเอา ภาวนาให้ดีนะ แล้วก็ไปบวชแถวอมก๋อยบ้างเลยว่างี้นะ เพราะแถวนั้นเดี๋ยวนี้ศาสนา อื่นเขาเข้ามาครอบงำ ช่วงที่พ่ออยู่ประมาณ 10% หรือ 20% พุทธศาสนาแต่เดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์นั้นบอกว่ามากขึ้นแล้วนะ มากขึ้นแล้วเดี๋ยวก็มีการอบรมอบนิสัยแล้ว ไม่อยากเห็นศาสนาทะเลาะกันเพราะทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีเริ่มดีขึ้นนะ ที่เราไปนี่ว่าเริ่มดีขึ้นไปสร้างเจดีย์อยู่บนภูเขาแล้ว เริ่มดีขึ้นเริ่มเข้าใจกัน นั่น สมัยก่อนนี่จะเป็นชาวพุทธหมดนะลูกนะแถวภูแถวดอยแถวไหน พอมีเจดีย์เต็มไปหมดนั่นแถวนั้นนะ แต่ระยะหลังมานี่เขาเลยเปลี่ยนศาสนาอันนี้ก็เขาไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพราะทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดี ก็เหมือนที่ประเทศ อื่นพวกเยอรมันพวกอังกฤษพวกอะไรนี้เขาเปลี่ยนศาสนา จากศาสนาเดิม เดี๋ยวนี้ เขาก็มานับถือพุทธศาสนา เขตยุโรปเขาก็เอาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเขา แต่ประเทศไทยเรานี่ก่อนเพื่อนเขานะ แต่ก็อย่างที่เห็น ไม่สามารถที่จะเป็นปึกแผ่นแน่นหนาได้เลย มันก็มีมหาเหตุ เหตุจากไหนก็เหตุจากพระไม่ทรงธรรมทรงวินัย พอนึกตื่นตองของก้อนนะถ้าพระที่ทรงธรรมทรงวินัยเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงเลย พุทธศาสนาในประเทศไทยนี้เจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยสว่างไสวด้วยมรรคด้วยผลด้วยอรหันตผลโน่น พ่อจะพูดอย่างนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ดังที่เห็นนะวัดวาอารามต่างๆก็ดังที่เห็นมีแต่วัดวาอารามผู้ที่ไปอาศัยวัดวาอารามคือใครนั่น เป็นผู้ที่มีความศรัทธาไหม เป็นผู้ที่หวังมรรคหวังผลไหมเป็นผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยไหม ไม่ดูแล้วมันก็ เล่นไก่ชน ดูหนังดูละครเชียร์มวยเชียร์ไก่โอ้ มันก็เหมือนฆราวาสญาติโยมธรรมดาหรือเลวกว่าฆราวาสญาติโยม ตัวที่เสื่อมก็คือมหาเหตุตัวนั้นเองนั่นเพราะออกจากวัดวารามผู้ที่ทำเสื่อมก็คือพระเป็นผู้ทำเสื่อม อุบาสกกาแม่ชีพระขาวเป็นผู้ทำเสื่อม ศาสนาอื่นเขาไม่สามารถที่จะทำให้พวกเราเสื่อมได้นั่น มันก็เสื่อมจุดนั้นแล้วจะบอกว่าพระ บวชเยอะๆศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองมันเจริญที่ไหนล่ะ เอาก็ลองพวกแต่มาโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองแล้วกลางคืนมาอยู่กับลูกกับเมียที่เจริญรุ่งเรืองไหม มีแต่บวชเพื่อทำลายศาสนานี่พ่อจะพูดอย่างนี้แหละ โน่นมหาเหตุ ทำวินัย บวชด้วยความเคารพ บวชด้วยความเชื่อเลื่อมใส ว่ามรรคผลปฏิพานมีโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลมี นั่นสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลมี นั่นอนาคามีมรรคอนาคามีผลมีนั่นอรหัตตมรรคอรหัตผลมีสมบูรณ์บริบูรณ์บวชด้วยความศรัทธานั่นในศาสนาจึงจะเจริญรุ่งเรืองได้ เลยพาลูกไปดูเมื่อวานนี้นั่น มันเป็นอะไรกันนะกันหนา ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าเราเลย กับรังเกียจเดชฉันเราเรียกฉันเอาเรื่องอะไร มีธรรมมีไว้ในของใจสักตัวไม่พระเรานั่น พ่อจะพูดอย่างนี้แหละ พูดให้ลูกให้หลานเข้าใจเรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องเหตุผล เอาเหตุผลวัดกันดีกว่าที่เสื่อมเพราะเหตุพระไม่ทรงธรรมทรงวินัย ไม่ทรงมรรคไม่ทรงผล ไม่ได้บวชมาเพื่อละกิเลสบวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลส ศาสนาเรามีแต่จมกับจม ถ้าพลิกสัญญาใหม่ได้มันก็ดี แต่ว่ายาก เพราะพระบวชไม่มีความเชื่อเลื่อมใส อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส เพียงแต่เป็นพุทธพาณิชย์เป็นการทำมาหากิน ยากน้อยมากที่สุดผู้ที่มีความเชื่อเลื่อมใสทั้งพระทั้งอุบาสกอุบาสิกาจึงเป็นกลุ่มที่ไม่มากจึงไม่สามารถที่จะทำลายไฟ ที่กำลังจะเผาพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนี้ได้ น้ำน้อยย่อมที่จะแพ้ไฟ เพราะพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีผ้าขาวที่เป็นไฟเผาศาสนามีมากที่สุด นั่น ผู้ที่จะเป็นน้ำดับไฟมีน้อยที่สุด พอมีปัญญาบ้างไหม พอมีคนดีบ้างไหมพระอุบาสกอุบาสิกาพอมีคนดีบ้างไหม อยากจะเห็น ที่พูดนี่พูดตามธรรมตามวินัย เพราะเราถือว่าเราบวชมาด้วยความศรัทธา เราหวังมรรคหวังผลหวังอรหัตผลโดยถ่ายเดียว ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ขอตายซะ นั่นทำวินัยเท่านั้น จึงจะเป็นทางที่จะเดินเข้าสู่จุดมุ่งหมายนั้น พ่อจึงพูดว่าให้เราตายเสียดีกว่าที่เราจะทำชั่วเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์ก็เรื่องนี้แหละ นั่นไปเมื่อวานนี้ลูกคงเห็น มีหูมีตาทุกคน มีใจทุกคน มีปัญญาทุกคน ถึงปัญญาจะไม่มากก็สมควรที่จะมี ที่พ่อพาทำมานี่ กับที่ลูกไปรู้ไปเห็นนี่เป็นยังไงดูเอาหูมีตามีทุกคน ตัวไหนผิดตัวไหนถูก หูมีตามีใจมีสัมผัสมี นั่นคงเส้นคงวาไหมเรื่องธรรมเรื่องวินัย และเรื่องระเบียบในวัดวาราม จัดเป็นระเบียบดูแล้วงามตาไหม สง่างามไหมตามธรรมตามวินัยไหม เป็นสายปฏิบัติจริงไหม หรือแตกแยกสมัคคีแยกนิกายเพื่อรับสักการะเพื่อความสรรเสริญเยินยอ พูดเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจลูกหลานฟังแล้วก็ใช้สติใช้กำลังปัญญาด้วยอ่ะแค่นี้นะก็ขออนุโมทนาด้วยสาธุ